สวัสดีค่ะ มาจ้า มา รีดเส้นก๋วยจั๊บกับแม่ติ๋วค่ะ วันนี้ไม่มีคลิปลง เอาคลิปรีดเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ลง นี่คือแผ่นแผ่นแป้งที่นวดแล้ว แล้วเราคลึงแล้วนะคะ ก็มาเข้าเครื่องค่ะรีดค่ะ ให้ดูนะคะ การทำของแม่ติ๋วแต่ละวัน ก่อนจะขึ้นไลฟ์ค่ะ รีดเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นไลฟ์นะคะ วันนี้สายมากเลย แล้วอีกสิบห้านาที คงจะไม่อาบแล้วค่ะ ทำคลิปซอยเสร็จแล้วก็เอาเลย ขึ้นไลฟ์เลย แต้มลิปสติกนี่แหละหน้าสดของแม่ติ๋วนะ หน้าสดที่ว่าหลังจากจะทาลิปสติกแต่เฉพาะขึ้นไลฟ์ค่ะ แต่งสวย คือเราให้เกียรติ เอฟ ซี เราเนาะที่เข้ามาดูเนาะก็ดูให้มันละลานตานิดนึง หน้าแม่ติ๋วก็อย่างนี้แหละยังไม่ได้ทาแป้งเลยสินี่เห็นไหม <laughs> สบู่เขาใช้ดีจริงๆค่ะ นะคะ ก็คือการรีดเส้น แล้วเราก็มาซอยนะคะ ซอยมือจ้ะซอยมือชอบเส้นใหญ่เส้นเล็ก ก็ตามที่มือ เราซอยเลยค่ะ แต่ถ้าคนที่สั่งไปต่างจังหวัดแม่ติ๋วจะซอย ซอยเอนั่น ซอยอัดเส้นเครื่อง มันจะได้เส้นแน่น นะคะแม่ติ๋วทำจริงๆนะทำเอาจริงๆนะเส้นเนาะทำเองจริงๆไม่ได้โม้ <laughs> อืมวันนี้ไม่รู้นึกว่าว่าจะไม่ว่าจะไม่ไลฟ์จะได้นั่นไหมจะทำคลิป เพราะว่าจะทำส่งลูกค้าด้วยจ้ะนะคะอึ๊บก็จะประมาณนี้ การทำเส้นแม่ติ๋วนะแม่ติ๋วก็มาทำคลิปให้ดูนานๆทำทีนึงเนาะค่ะเนาะคงไม่เป็นไรหรอกก็คลิปที่มุมเก่ามุมเดิมอืมแต่ว่าทำคลิปก็ทำใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็แม่ติ๋วก็อยู่มุมเดิมอย่างนี้ค่ะ เราขายของเนาะมันก็บ้านก็รกธรรมดานะคะ พอทำเสร็จแล้วแม่ติ๋วก็จะมีผ้ามาทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดแล้วก็หมุนหมุนลูกกลิ้งไปด้วย เพราะว่าไม่ต้องมันไม่ได้ล้างเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเป็นแป้งแห้งนะคะ เราเห็นไหมคะ แค่นี้มันก็สะอาดแล้วเห็นไหมอืม แล้วก็ผ้าคลุมไว้ค่ะ นี่นะคะ ก็คือการรักษาความสะอาดของเราค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปซอยค่ะ